เนื่องด้วยมีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผม live stream อยากดูผมไลฟ์แล้วผมก็คิดจะทำไลฟ์ให้เขาจริงๆ เพราะว่าผมพูดแล้วว่าผมจะพยายามใส่ใจคนดู คือผมศึกษานะ how to live stream on YouTube คุณจะเห็นว่าผมดูไปแล้วล่ะมีวิดีโอในเนี่ยวิดีโอนี้เห็นไหมผมดูวิธีละ ผมจะ live stream ให้เขาละ แต่ว่าในใจก็คิดว่าไม่ค่อยอยากเรียนรู้อะไรใหม่ อย่างที่สองก็คือผมก็ถามตัวเองว่า live stream เนี่ยผมจะมีความสุขกับมันเหรอ ในช่วงที่สอนหนังสือออนไลน์ในช่วงโควิดล็อกดาวน์การสอนออนไลน์ ผมมีความรู้สึกว่าผมเกลียดมากๆเลยอะผมแบบมันเป็นความรู้สึกแย่มากในการสอนออนไลน์อะที่แบบเราไลฟ์ตลอดเวลา เราต้องแบบมีกำลังวังชาตลอดเวลา เราต้องคิดตลอดว่าเวลาที่เราพูดอยู่เนี่ย มันถูกบันทึกไว้แล้วเราต้องระวังคำพูดตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่แบบไม่มีความสุขเลยอะจนกระทั่งมี Moist Critical คนนี้นะเขาก็ทำวิดีโอออกมาพอดี บอกว่า นี่เลย Did I quit streaming? อ๋อเขาบอกว่าเขาทำมาหลายปีจนมันเหมือนเป็นพันธะที่เขาต้องทำอะแล้วเขารู้สึกว่าการไลฟ์มันเหมือนกับว่าเขาแค่ทำคอนเทนต์ที่ไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยอะผมได้ฟังวิดีโอนี้พอดีผมก็มีความรู้สึกว่าโอเค live stream มันไม่ใช่แนวของผมจริงๆ แต่ว่าผมก็อยากทำอะไรให้คุณเคนต์ NCM นะ สุดท้ายก็ได้ไอเดียมาว่าไม่ตัดต่อเลยในวิดีโอ ยังไม่มีใครทำบน YouTube รอด 100 วัน Sprinters พยายาม 100 วัน แต่จริงๆ ก็ทำไม่ได้หรอก ก็ทำได้แค่ 50 วัน 9 ชั่วโมง คือผมโง่มากๆ ความคิดไร้เดียงสามากๆ ว่า เอ้ย ถ้าผมมีของทุกอย่างไปสร้างฐานที่อยู่ได้เอง ฐานที่สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องการอะไรจากภายนอก แล้วผมก็speed เวลาให้จนถึง100 วัน ผมน่าจะจบภายใน 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงบ้าอะไร 9 ชั่วโมงยังได้แค่ 50 วัน โอ้โห แล้วแบบหลอกตัวเองอะเฮ้ย เดี๋ยวมันก็จบแล้ว เดี๋ยวมันก็จบแล้วเดี๋ยวมันก็จบแล้ว เฮ้ย 5 ชั่วโมงแล้ว ไม่เป็นไร มันทำมา 5 ชั่วโมงแล้วต้องไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ 9 ชั่วโมง จนสุดท้ายเวียนหัวต้องยอมแพ้ ก็นั่นแหละครับทำได้แค่นี้จริงๆ 50 วัน แต่ถ้าถามว่า 100 วันได้ไหมโอ้โห ผมก็speed time อย่างเงี้ย100 วันจะ 200 วันก็ได้ อยู่ได้สบายๆ และนั่นก็คือประสบการณ์รอดชีวิต จะพูดว่า100 วันได้ไหม ผมคิดว่าได้100 วันจาก Sprinters นะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำวิดีโอพูด 5 สิ่งที่เรียนรู้จากการรอดชีวิตจาก Sprinters ครั้งนี้ เป็นเทคนิคที่คุณไม่สามารถเรียนรู้อะไรแบบนี้ได้จากซอมบี้ธรรมดา แล้วถามว่าใช้กับซอมบี้ธรรมดาได้ไหม ได้ มันทำให้คุณเล่น Zomboid ดีขึ้น เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูกับ Sprinters แล้วก็กับซอมบี้ธรรมดา แต่ก่อนอื่น อยากจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ครั้งเนี้ยผมไม่ได้พูดอะไรเพราะอะไร เพราะว่าเพิ่งเล่นจบไปที่ cast กับทุกคนแบบไม่ตัดอะไรเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนั้นเล่นไป 6 ชั่วโมง เดี๋ยวผมโชว์ไฟล์ให้ดู นี่นะ 32 กิกะไบต์เนี่ย 6 ชั่วโมง คุณอาจจะชอบอันนี้มากกว่าด้วย เพราะว่าผมพูดอะไรทุกอย่าง แล้วก็มันสนุกกว่าตรงที่ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเล่นครั้งแรก รู้สึกวันนี้จะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกผมก็ไม่มีแผนอะไรหรอก ผมก็พยายามไปเก็บของอะไรเหมือนกับที่ผมเล่นปกติ เป็นซอมบี้ปกติ แต่ว่าก็ได้บทเรียนราคาแพงว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณต้องมีแผน เพราะว่าเนี่ยผมเล่นอย่างดีเลยจัดการซอมบี้ไปหมดเลย จนไปเจอจุดเนี้ย เนี่ยมันเป็นมุมมอง isometric เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้อะไรนะสำหรับลำโพงของผม แล้วคุณดูผมวิ่งไป จบเลย ไม่มีโอกาสให้ผมได้ทำอะไรเลย นี่คือเล่นครั้งแรก ได้เรียนรู้ว่าคุณไม่สามารถอยู่ในนี้ได้ ไม่ปลอดภัยเพราะว่ามุมมอง isometric ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย หลังจากนั้นวิดีโอที่ 2 เป็นผมพยายามต่อสู้กับซอมบี้เพื่อจะเอาปั๊มน้ำมันให้ได้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เนี่ยนะ ปั๊มน้ำมันนี้ผมก็มาอยู่บ้านหลังนี้ผมรู้จักบ้านหลังนี้เพราะว่าผมหนีมา แล้วผมพยายามตีกับซอมบี้ทีละนิดทีละนิดจนมาถึงปั๊มน้ำมัน แล้วตระหนักได้ว่า โอ้โห เสียเวลาโคตรๆเลย เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเล่น 100 วันภายใน 4-5 ชั่วโมง วางแผนมา 4-5 ชั่วโมงไง แค่ต่อสู้นี่ก็หมดไปหลายวันแล้วอะไม่ได้ไม่ได้ ผมก็เลยบอกตัวเองว่าโอเค ไม่สามารถเอาน้ำมันได้ ผมจะไม่ต้องมีแผนอื่น ในระหว่างนั้นก็มีเล่นตายหลายครั้ง ก็มี 50% ตายเพราะว่าผมพลาดเอง เราไม่รู้จัก Sprinters ไง อย่างที่ 2 50% คือพอ Sprinter มาแล้วคอมกระตุกบ้างตาย หรือว่าเปิดบ้านแล้วก็เจอสัญญาณการขโมย เจอแบบบ่อยเกินไป ทั้งๆที่ผมเลือก trait ในวิดีโอ 9 ชั่วโมงเนี้ย คุณจะเห็นเลยว่าผมไปที่บ้านหลังนี้ใช่ไหม แล้วเปิดประตูมีสัญญาณการขโมย ไอ้กระท่อมกลางป่ามันใครมันติดสัญญาณการขโมยวะ ผมเดินมาแถวเนี้ย ถ้าคุณเห็นในวิดีโอ 9 ชั่วโมงนั้น คุณจะเห็นเลยว่า ผม ชี้ให้ดูเลยว่า แม่ง ผมเลือก trait lucky นะเว้ย lucky โชคดีนะเว้ยทำไมมันเกิดขึ้นบ่อยจังวะ อะไรอย่างงี้ไง ก็ 50% ในการเล่นก็ เริ่มมาก็ตายตายเพราะว่าเปิดบ้านแล้วก็สัญญาณการขโมยเรื่อยเลย คุณก็เลยจะเห็นว่าใน 9 ชั่วโมงนั้น แล้วก็ในตอนที่ผม cast กับ ที่ผมกำลังจะพูดถึงไอไฟล์ที่ผม cast กับคุณเนี่ย ผมจะไม่อะไรกับบ้านเลย ไม่เอาละ lucky ก็ยังมีสัญญาณการขโมย เซ็งเลยอ่ะ ก็นะ แผนก็คือ เอาอุปกรณ์สร้างบ้าน เอาหนังสือ เอารถ แล้วก็ไปจุดที่ปลอดภัย แล้วผมก็มีเล่นครั้งหนึ่ง ผมก็ไปหาจุดที่ปลอดภัยที่มีน้ำมาตรงนี้ โอ้โห มีซอมบี้เยอะเกินไป ผมก็ไปเรื่อย ไปทั่วเลย ดูซิว่าแถวไหนปลอดภัย จนมาเจอตรงนี้ ไม่มีซอมบี้เลย ผมก็เลย เริ่มเล่นกับทุกคน นั่นก็เป็นวิดีโอ 6 ชั่วโมงที่แค่รู้จุดว่าต้องมาตรงนี้ มาตรงนี้ แค่รู้ว่าต้องระวังสัญญาณการขโมย นอกจากนั้นไม่รู้อะไรเลย ก็เป็นวิดีโอ 6 ชั่วโมงที่คุณได้ยินเสียงผมพูด แล้วก็สนุกตรงที่ ผมไม่รู้อะไรเลย แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นตลอด เอ้ย ต่อจากนี้จะทำยังไง ต่อจากนี้ทำอะไร มีแต่ปัญหา ปัญหา ปัญหา ทั้งหมด 6 ชั่วโมงเลย แล้วคุณก็ได้ยินเสียงผมพูดทั้งหมด ผมก็คิดว่ามันสนุกดี ถามว่าเล่นได้ดีเท่ากับ ไอ้ 9 ชั่วโมงนี้ไหม ไม่ ไม่ อันนี้คือเตรียมพร้อมทุกอย่าง เหมือนกับที่คอมเมนต์ของคุณ Redfield 100 ได้พูดไว้แบบพร้อมมาก ก็คือ ผมรู้แล้วว่าทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้น ผมรู้แล้วว่าผมต้องการอะไร แบบผมมาถึงก็ไปเอา แล้วผมคิดว่าจะจบให้ได้ภายใน 5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง ปรากฏว่าไม่ได้ เกมนี้มันเร่งเวลาได้ไม่เร็วขนาดนั้นไอ้วิดีโอ 6 ชั่วโมงเนี้ย ผมจะอัปโหลดวิดีโอนี้เป็น premiere ในวันอาทิตย์หน้าตอนบ่ายโมงครึ่งเป็นผมพยายามเอาชีวิตรอด เนี่ยนะพยายามสร้างบ้านเห็นไหม พยายามเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่รู้อะไรไม่มีแผนการอะไร แล้วผมก็คิดว่าตอนจบมันไม่มีใครคาดถึงได้นะ ก็คิดว่าสนุกดี เหตุผลที่ไอ้วิดีโอ 9 ชั่วโมงนั้นนะไม่มีเสียงผมพูดเพราะว่าผม cast เนี่ย 6 ชั่วโมงแล้ว วันต่อมาคือไม่มีเสียงพูด แต่อยากจะทำให้ได้อะผมเป็นคนที่แบบ ทำอะไรต้องทำให้ได้นะ เพราะงั้น อาทิตย์หน้า บ่ายโมงครึ่งผมจะ premiere วิดีโอนี้เรามาดูด้วยกัน แล้วก็มี live chat นะครับ ถ้าใครสนใจคุณเคน NCM ผมทำได้แค่นี้จริงๆ โอเค 5 สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเอาชีวิตรอด Zombie Sprinter อันนี้คือไฟล์ที่เอาชีวิตรอด 50 กว่าวัน J 52 ข้อแรกเลย ฐานที่ดีที่สุดคือตรงไหน ฐานที่ดีที่สุดคือคุณสร้างเองบนน้ำแบบนี้ แบบนี้คือฐานที่ดีที่สุด ไม่ใช่จุด food market ที่ West Point อีกแล้ว คือไอวิดีโอนั้นของผมนั้นพูดผิดไปแล้วทำไมฐานนี้ถึงดีที่สุด เพราะว่าไอการทำฟาร์มเนี่ยมันน่าเบื่อมาก เวลาคุณรดน้ำต้นไม้ แต่ถ้าคุณสร้างฐานแบบ layout แบบนี้นะ สร้างฟาร์มแบบนี้นะ คุณสามารถทำฟาร์มได้โดยที่มันไม่น่าเบื่อเกินไป คือคุณสามารถ เอาน้ำจาก ทะเลสาบได้เลย เสร็จปุ๊บ เวลาคุณมันฝนตกอยู่อะผมต้องรอวันถัดไป วันนี้จะทำอะไรดีเนี่ย รอวันฝนไม่ตก ผมจะโชว์ให้คุณดู โอ้ ฝนตกอีกแล้ว ไม่ได้โชว์ให้คุณดูอีกแล้ว อันนี้รอนานเกินไป โชว์ให้คุณดูไม่ได้ว่ามัน ดูแลทำฟาร์มง่ายขึ้นขนาดไหนในการวางผังแบบนี้ แล้วก็ไม่พอ ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่นมีตอนนึงที่ผมขาหัก ผมเป็นกังวลมากๆว่าจะไปเอาแก๊สยังไง การมีฐานแบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งน้ำมัน ซึ่งเป็น ทรัพยากรที่จำกัดในเกมนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งนั้น คุณไม่อดตายเพราะว่าคุณ fish ได้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะอัพแล้วเอาให้อัพเลย เนี่ยดูปลาที่ผม cook ดิ ผมไม่กินเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องน้ำหนักผมขึ้นเร็วมากเพราะกินปลาก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลยในฐานแบบนี้นี่คือความสำคัญของการ ออกมาสร้างฐานตรงนี้แล้วคุณดูฐานแบบนี้ผมไม่จำเป็นต้องเก็บอาหารที่เน่าเสียมาเลยอะไอ้ ปุ๋ยของผมอะเต็ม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 เลยอะเพราะอะไรเพราะว่าผมตกปลาได้แบบเยอะมากๆไงคือผมตกมาแค่เอา level cooking จำเป็นต้องมีตู้เย็นไหมไม่จำเป็น ไอการที่จำเป็นต้องพึ่งน้ำมันอะเป็นอะไรที่ผิดมากในเกมเนี้ยผมได้เรียนรู้เลยแล้วผมก็จะไม่มีวันสร้างฐานที่มีตู้เย็นอะไรอีกแล้วเพราะมันเป็นเหมือนทำงานบ้านเลยอะ เนี่ย 100% fishing abundance 100% ตลอดเวลา เอาอัพละอัพละ ได้เวลาอ่านหนังสือ เป็นไงง่ายไหมแล้วถามว่าผมเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยเอาชีวิตรอดไปวันๆหรือเปล่าไม่ผมกำลังพยายามเอาฟิตเนสกับ strength ของผมให้เต็มแล้วผมเดี๋ยวมีเทคนิคข้อ2แล้วผมวิ่งตลอดเวลา อ่ะคุณดู นี่นะเหตุผลที่ต้องมาสร้างฐานเอง เพราะว่าเวลาทำฟาร์มอ่ะ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ การต้องคอยรดน้ำดูว่ามีปัญหาอะไรอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณ เนี่ย คุณดูนะ ผมวิ่งดูได้เลย ดู well water well water well water ไม่มีอะไรเร็วกว่านี้อีกแล้ว ในการทำฟาร์มเห็นปะ แล้วก็ถ้าเกิดจำเป็นต้องรดน้ำนี่ไง fill คือตักน้ำได้เลย รอบๆเลย คุณไม่จำเป็นต้องเดินไกล ไม่เสียเวลาเดิน แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเอาน้ำมันเพื่อว่าจะเอาอะไร ต่อมีอะไร แล้วอาหารก็มีแบบมีเยอะมากๆอย่างที่คุณเห็นนะนั่นคือเทคนิคแรก สิ่งที่สองที่ผมได้เรียนรู้สำคัญมากๆเลย เขาบอกกันว่าเล่น Project Zomboid ยังไงคุณก็เดินไวกว่าซอมบี้ เพราะงั้นคุณไม่ควรวิ่งอย่าวิ่ง คุณจำเป็นต้องวิ่งเพื่อเอา level sprinting เพราะงั้นวิ่งไหมวิ่ง แต่อย่าลืมพักเนี่ยกด rest ที่เก้าอี้ อย่าลืมนั่งพัก เท่านั้นเองจำเป็นต้องวิ่งไหมจำเป็น จำเป็นมากๆ คุณดูการดูผักแบบรวดเร็ว เป็นไง เราได้ level sprinting ไปด้วย เป็นไงล่ะ เราอ่าน fishing เสร็จแล้ว แล้วก็มี2จุดให้ fish จุดนั้นกับจุดนี้ เรียบร้อย หาอาหารเสร็จแล้วไวไหมน้ำหนักหยุดเป็นไง ปัญหาน้ำหนักก็ไม่มีด้วย โอ้โห จะโหดไปไหน yes หลังจากนี้เจอรถคันไหนก็ hotwire ได้แล้ว 1 electrical 2 mechanics เรียบร้อย ก็จะทำให้การออกไปลุยกับซอมบี้ของเรานั้นปลอดภัยมากขึ้นหลายเท่าเลย แต่ว่าผมคิดว่าอยากจะได้ fitness กับ strength เต็ม แล้วค่อยออกไปลุยใน save นี้นะ มาต้องเริ่ม save ใหม่ สิ่งที่ 3 ที่ผมได้เรียนรู้คือจุดเนี้ยคือจุดปลอดภัยของคุณ เอาเป็นหน้ายิ้มแล้วกัน <laughs> ไม่มีดินสอปากกา บ้านที่เกิดจะไม่มีซอมบี้ถูกไหม จุดเนี้ยคือจุดปลอดภัย เพราะงั้นเทคนิคคือ เวลาคุณสู้อ่ะ คุณจะต้องมีข้างหลังคุณจะต้องเป็นจุดปลอดภัยของคุณ คุณจะต้องมีจุดปลอดภัยที่คุณสามารถกลับมาได้ เก็ตปะ ก็จะไม่มีแบบว่าคุณไปที่อื่นแล้วก็โดนล้อมซอมบี้จะไม่มี คุณจะต้องคิดเสมอว่าจุดปลอดภัยของคุณคือจุดไหน โอเค เดี๋ยวผมไปตีให้ดู หาอาวุธได้ก็จะไปเลย จีน ผมออกมาข้างนอก โอเค มีซอมบี้ แล้วก็มีสิ่งที่ อันนี้คือสิ่งที่3 สิ่งที่4ที่ได้เรียนรู้คือ ก่อนจะสู้กับซอมบี้ ถอยหลังมาก่อน ถอยหลังมาก่อน ทำไม เพื่อดึงซอมบี้ให้ออกมาจากกลุ่ม 1 2 เพื่อดูว่าข้างหลังเรามีซอมบี้ไหม แล้ว 3 การถอยหลังทำให้ต่อสู้กับซอมบี้ safe ขึ้นมาก คือ มันชอบกระตุกเงี้ย ผมตายไปหลายรอบแล้วเพราะกระตุกเงี้ย นั่นคือเทคนิคที่ 3 กับ 4 เทคนิคที่ 5 คือห้ามต่อสู้ระหว่างกลุ่ม 2 กลุ่ม อ่ะ มีซอมบี้กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ ห้ามต่อสู้ตรงนี้ อันนี้คือ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม เพราะฉะนั้นผมใช้รั้วตรงนี้ไม่ได้ สิ่งที่สามารถทำได้คือต่อสู้ตรงนี้ เห็นไหม อุ๊ย โดนเลย นี่คือต่อสู้กับกลุ่ม 2 กลุ่มไง เดี๋ยวแสดงให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ จุด save ของเราคือบ้านหลังนี้ใช่ไหมเราถอยกลับมาที่บ้านหลังนี้ได้ เราต้องคิดตลอดเวลาว่าจุด save ของเราคือจุดไหน แล้วก็เทคนิคที่ผมบอกคุณนั้นเสมอมานั่นก็คือ ลุยไปเถอะ จุดสำคัญ Metal pipe สิครับ แล้วคุณต้องวิ่ง เนี่ยพอเวลาเปิดหมอกม่วงเนี้ยต้องวิ่งเปิด เกิดมีซอมบี้จะได้วิ่งทัน หนีทัน เปิดหมอกวิ่ง เพื่อความ safe แล้วก็ห้ามต่อสู้กลุ่มของสองกลุ่ม อันนี้มันไม่เป็นกลุ่ม เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องกลัว วิ่งถอยหลังเพื่อจะเห็นข้างหลัง ถอยหลังเวลาตีเพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นจุดที่ผมชอบ เวลามันไม่เห็นเราก็ไปตีมันเลย มันสนุกดีอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าได้ level sneaking ไหม เหมือนจะได้ แต่จริงๆคุณเอาปลอดภัยก็ควรจะเรียกมันมาหาคุณแทนนะ โอ้ มีหลายตัว ต้องวิ่งละ ก็มาที่รั้วจุดปลอดภัยของเรา ถามว่าสามารถใช้กับซอมบี้ที่ไม่เป็น Sprinters ไหม ใครที่ไม่เป็น sprinter ได้ครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู I wrote ซอมบี้ธรรมดาใช้ได้ไหม ใช้ได้ แล้วก็ผมว่าเป็นผลดีกว่าคุณไม่ใช้ด้วย อ่ะ บ้านของคุณคือปลอดภัยใช่ไหม อ่ะ ดูบ้านของคุณ จุดนี้ปลอดภัย โอ้โห โรงเรียน ข้างหลังคุณต้องปลอดภัย โอเค หนึ่ง อย่างที่สองคือ อย่าต่อสู้สองกลุ่มพร้อมกัน มันมีสองกลุ่มคือ หนึ่ง สอง ตรงนั้นต้องเลื่อนมาตรงนี้ อ่ะ แล้วมันมาหันหลังมา เห็นไหม ไม่มี เราค่อยต่อสู้ อย่าต่อสู้กลุ่มนั้น ก็จะดึงมาตรงนี้ หันหลัง โอเค ปลอดภัย มา เวลาผลักอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเดินถอยหลัง เพราะว่าเดินถอยหลังแล้วผลักโคตรยากเลย <laughs> แต่เวลามีอาวุธอ่ะ ก็จะเดินถอยหลังที่ผมว่า เนี่ยนะ คุณดูหันหลัง โอเค เซฟ มา ถ้าเกิดเป็น sprinter นี่คือพยายามผลักตัวนี้ แล้วถ้าตัวนี้ไม่ล้ม ผมต้องวิ่งกลับไปที่บ้านหลังนั้นเลย โอเค ตัวนี้ล้มก็คือ safe อันนี้โอไปเรียกนั้นมา ถ้าเป็น sprinter คือวิ่งละ ก็กลับไปที่บ้านที่ safe แล้วก็เข้าไป ถ้าเป็น sprinter นะ เข้ามานี่ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็วิ่งออกมานี่ อันนี้นะ ดึงไอ้นี่ เข้านี่ ดึงไอ้นี่เข้านี่
Never good at reading signposts.
หันหลัง โอเค ไม่มี เข้าต่อสู้ได้ แบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็จะโคตรปลอดภัยเลย มีตัวหนึ่งผมเรียกตัวนั้นมาที่ประตู โอ้โห 2 ตัวอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ผมก็จะวิ่งเข้าบ้าน มี 3 ตัวใช่ไหม วิ่งเข้าบ้านนี่ แล้วก็วิ่งออกนี่ ต้องแยกกลุ่มซอมบี้ถ้าเกิดเป็น sprinter นี่นะ ไอ้2ตัวนั้นก็จะหมกมุ่นอยู่กับประตูตรงนั้น เห็นไหม นั่นแหละครับ อาทิตย์นี้สำหรับวิดีโอ cast กับทุกคน แล้วก็พยายามเอาให้จบภายใน part เดียว โดยที่แทบจะไม่รู้อะไรเลย มารับชมด้วยกัน แล้วก็มี live chat ใกล้เคียงกับไลฟ์สดที่สุดแล้ว อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์ที่ 8 เดี๋ยวขึ้นเป็น premiere ในอีกไม่ช้า โอเค ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมมาอยู่นำเทรนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย